อยู่ไหนนะ จะมาตอนไหนเนี่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูแพรกำลังมองหาดวงดาวอยู่ค่ะ ว่าจะอยู่ตรงไหนจะมาเมื่อไหร่เนี่ย เด็กๆของคุณครูแพรอย่าลืมหาดวงดาวกันให้เจอนะคะ เพราะคุณดวงดาวเนี่ยจะลอยอยู่ในคลิปตามที่ต่างๆค่ะ ถ้าเจอแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพเอามาอวดคุณครูในแต่ละห้องกันด้วยนะคะ เพราะดวงดาวสามารถนับแต้มได้เพื่อสะสมคะแนนรับของรางวัลเด็กที่ตั้งใจเรียนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแพรก็กลับมาพบกับเด็กๆอีกแล้ว หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูแพรมาพร้อมกับหน่วยการเรียนรู้ที่น่าสนใจนั่นก็คือหน่วยผักสดสะอาดนั่นเอง ใครชอบกินผักบ้างเอ่ยตรงนี้ เด็กๆหลายคนคงชอบทานผักใช่ไหมคะ คุณครูแพรก็ชอบทานผักค่ะ วันนี้นะคะครูแพรจะมีความสนุกสนานอะไรมาฝากเด็กๆ ต้องติดตามชมกันนะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมความสนุกกันเลย
พ่อค้า วันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิปมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะ อยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เต้นสนุกสนานกันไปแล้ว ใครร้องเพลงเมื่อสักครู่ได้บ้างเอ่ย โอ้โห เป็นเพลงยอดฮิตใน TikTok เลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆคงร้องได้แน่นอนค่ะ แต่ ร้องได้แล้วเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในเพลงเมื่อสักครู่มีผักอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างคะ มีแครอท มีอะไรบ้างอีกนะ คะน้าเหรอ มีคะน้าด้วยเหรอคะเนี่ย อ๋อ แล้วมีอะไรอีกคะ แล้วก็มีมะระใช่ไหมคะ อ๋อ เด็กๆได้รู้จักผักมากมายที่อยู่ในเพลงเมื่อสักครู่นะคะ แต่วันนี้ครูแพรจะพาเด็กๆนะคะ ไปเมืองเมืองนึงค่ะ ที่เป็นเมืองที่มีผักเต็มไปหมดเลย เด็กๆอยากจะไปผจญภัยในเมืองที่มีผักหรือยังคะ ถ้าอยากไปผจญภัยกันแล้วนะคะ เราไปผจญภัยพร้อมกันที่เมืองผักกันเลย Let's go!
เรื่องเมืองผักแสนสนุก หนูนิดหนูหน่อยไม่ชอบกินผักเลย นางฟ้าแห่งเมืองผักจึงส่งทั้งสองไปเที่ยวเมืองผักของนางฟ้า เพราะอยากให้หนูนิดหนูหน่อยเห็นว่าผักนั้นน่ากินและมีประโยชน์มากมายขนาดไหน หนูนิดหนูหน่อยตื่นเต้นมาก เพราะเมืองผักแสนมหัศจรรย์ มีรถแครอทที่มีรถพ่วงเป็นฟักทองสีส้มสวย ให้ทั้งสองคนได้ขับไปเที่ยวที่เมืองผักอีกด้วย หนูนิดและหนูหน่อยตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เมื่อทั้งสองมาถึงเมืองผัก ก็เห็นว่าที่เมืองผักนั้นมีผักมากมายหลากหลายชนิด ที่แรกที่หนูนิดหนูหน่อยมาดู เป็นสวนแครอท มีแครอทยักษ์อันโต สีส้มสวยดูน่ากิน หนูนิดหนูหน่อยลองชิมแครอทดู ก็พบว่าแครอทนั้นมีรสชาติอร่อยดี และยังกรอบอีกด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็ขับรถไปกันต่อ จนมาถึงสวนผักกาดหอม ผักกาดหอมสีเขียวสด น่ากินมาก ทำให้ทั้งสองคนอดลองชิมดูไม่ได้ อร่อยนะ ไม่ขมอย่างที่คิดเลย หนูนิดและหนูหน่อยต่างบอกถึงความอร่อยของผักกาดหอมกัน ทั้งสองขับรถกันมาจนถึงแปลงผักกะหล่ำปลี จึงลงไปดูผักกะหล่ำปลีสีเขียวน่ากิน หนูหน่อยลองชิมผักกะหล่ำปลีแล้วบอกกับหนูนิดว่า กะหล่ำปลีกรอบอร่อยดีนะ หนูนิดจึงลองชิมบ้าง กรอบอร่อยดี นิดคิดว่ามันจะเหม็นเขียว แต่ไม่เหม็นอย่างที่คิดนะ ใกล้ๆกันเป็นแปลงแตงกวาสีเขียวมีลาย ทั้งสองจึงแวะไปดูด้วยกัน หนูนิดลองชิมแตงกวาแล้วบอกหนูหน่อยว่า แตงกวามีน้ำหวานชื่นใจด้วย อร่อยจังเลย ไม่เชื่อ หนูหน่อยมาลองกินด้วยกันสิ อร่อยนะ จากนั้นทั้งสองก็มาถึงแปลงต้นถั่ว มีถั่วลันเตาที่แสนน่ากิน หนูหน่อยบอกหนูนิดว่า คุณครูเคยสอนว่า ถั่วมีโปรตีนสูง ช่วยทำให้เราแข็งแรงและเติบโตด้วย ใกล้ๆกัน หนูนิดเห็นแปลงฟักทองที่มีลูกฟักทองสีส้มลูกโต หนูนิดบอกว่าเคยกินขนมที่ทำมาจากฟักทอง อร่อยมาก หนูหน่อยบอกว่าฟักทองเอามาเจาะทำหน้าตาใช้ในงานฮาโลวีนด้วย ว้าว นี่ไง ฟักทองที่แกะสลัก น่ากลัวจังเลย ทั้งคู่ขับรถมาจนถึงแปลงผักขึ้นช่าย หนูนิดบอกว่าคุณแม่เคยบอกว่าขึ้นช่ายมีกลิ่นฉุน ใช้ดับกลิ่นคาวของอาหารพวกเนื้อสัตว์ได้ดี โดยเฉพาะปลาต่างๆ และช่วยทำให้อาหารอร่อยขึ้นด้วย หนูหน่อยมองเห็นต้นแปลกๆที่อยู่ใกล้ๆกัน หนูหน่อยบอกว่าเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งที่คุณแม่ชอบกิน เพราะกรอบอร่อยมาก สีเขียวเต็มไปหมดเลย จากนั้นทั้งคู่ก็ไปถึงแปลงผักขม หนูหน่อยบอกว่าคุณครูเคยสอนว่าผักขมมีประโยชน์มาก มีธาตุเหล็กเยอะ ช่วยบำรุงเลือด แล้วก็ไม่ขมเหมือนชื่อด้วย หนูนิดมองเห็นแปลงผักบรอกโคลีที่อยู่ใกล้ๆกัน หนูหน่อยชอบมาก เพราะบรอกโคลีดูสวยดี น่ากิน ทั้งคู่ยังช่วยกันรดน้ำผักด้วย แล้วทั้งคู่ก็ขับรถไปที่แปลงเห็ด หนูหน่อยไปยืนอยู่ใต้ต้นเห็ด แล้วบอกว่าต้นเห็ดรูปร่างแปลกดี หนูหน่อยบอกว่าคุณแม่ชอบกินเห็ดมาก เพราะเห็ดนั้นมีรสหวานอร่อยมาก ใกล้ๆกันมีต้นผักอีกชนิดหนึ่งที่ออกลูกเป็นสีแดงสดน่ากิน หนูนิดบอกว่าเป็นลูกมะเขือเทศ และหนูหน่อยก็ลองกินลูกมะเขือเทศดู หนูนิดบอกว่าอร่อยมาก หนูนิดบอกว่าก่อนกลับบ้านจะเก็บมะเขือเทศไปฝากคุณแม่ด้วย เมื่อทั้งสองกลับมาถึงบ้าน คุณแม่เตรียมอาหารไว้ให้ทั้งสองเป็นสลัดผักที่แสนน่ากิน หนูหน่อยกินสลัดแล้วบอกกับหนูนิดว่าไม่คิดว่าผักจะอร่อยขนาดนี้ ต้องขอบคุณนางฟ้าที่ให้ทั้งสองได้ไปเที่ยวเมืองผักด้วย
ว้าวว้าวว้าวเมืองผักมีผักมากมายหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ โอ้โห แต่ครูแพรยังไม่จุใจค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแพรจะพาเด็กๆ คนเก่งของคุณครูทุกคนนะคะที่อยู่ตรงนี้ ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งซื้อผักกันค่ะ พร้อมที่จะไปช้อปปิ้งกับคุณครูแพรหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนออกจากบ้าน เราจะต้องสวมใส่อะไรเอ่ย แมสนั่นเองค่ะ เราใส่แมสพกเจลล้างมือ แล้วเราไปช้อปปิ้งกับครูแพรเลยดีกว่า ไปดูสิคะว่าวันนี้ครูแพรจะพาเด็กๆคนเก่งไปช้อปปิ้งกันที่ไหน ไปกันเลย วันนี้ครูแพรจะพาเด็กๆไปเลือกซื้อผักกันค่ะ ให้ทายว่าคุณครูแพรมาที่ไหนใครตอบได้บ้างคะ ที่นี่ก็คือ เทสโก้โลตัสนั่นเองค่ะ ครูแพรมาที่แถวบ้านคุณครูแพรนะคะ เมื่อเราวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปเลือกซื้อผักกันค่ะ ไปกันเลย ตามมานะคะ เย้ ถึงแล้วค่ะ มุมนี้เลย เป็นมุมที่เราจะเจอกับผักสดสะอาดมากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่ครูแพรมุ่งหน้าตรงไปหยิบ เพื่อที่จะซื้อนั่นก็คือ ใครตอบได้บ้างนะ นี่เลยค่ะ สีขาวๆที่คุณครูแพรถือนี้ เขาเรียกว่าเห็ดเข็มทองค่ะ เด็กๆ มีสีขาวๆแบบนี้ใครเคยทานบ้างคะ เห็ดเข็มทองภาษาอังกฤษก็คือ Golden Needle Mushroom นั่นเองค่ะ เรามาดูผักชนิดต่อไปที่ครูแพรจะเลือกซื้อและนำมาเสนอให้เด็กๆได้ดูวันนี้กันดีกว่านะคะ นี่เลย ผักชนิดนี้มีสีเขียวๆค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่ามะระ มะระก็จะมีลักษณะที่ขรุขระแบบนี้นะคะ นิยมใช้ในเมนูแกงจืดต้มจืดนั่นเองค่ะ มะระมีรสขมใครเคยทานบ้างเอ่ย มะระภาษาอังกฤษก็คือ Gourd อีกครั้งนะคะ Gourd เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักชนิดต่อไปกันเลยค่ะ สีส้มๆแบบนี้ ใครตอบถูกบ้างเอ่ยว่าคืออะไร แครอทนั่นเองค่ะ คุณแครอทสีสวยสดใสมากเลยนะคะ แครอทภาษาอังกฤษก็ตรงตัวเลยค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ แครอท แครอท ครูแพรก็จะหยิบคุณแครอทนะคะ ใส่ลงไปในรถเข็นเลยค่ะ ต่อมาเราไปดูผักต่อมาค่ะ ที่คุณครูแพรถือนะคะ สีเหลืองๆแบบนี้สีสันสดใสเลย เขาเรียกว่าพริกหยวกค่ะเด็กๆ พริกหยวกก็จะไม่เผ็ดเหมือนพริกทั่วไปนะคะ พริกหยวกก็จะมีหลากหลายสีเลย มีทั้งสีเหลืองที่คุณครูแพรถือ แล้วก็มีสีเขียว มีสีแดงด้วย พริกหยวกภาษาอังกฤษนะคะ เขาเรียกว่า bell pepper พูดตามอีกครั้งนะคะ bell pepper เราไปดูผักชนิดต่อไปกันเลยที่ครูแพรถืออยู่เขาเรียกว่าหอมหัวใหญ่ คุณแม่คุณพ่อของเด็กๆก็จะใช้หอมหัวใหญ่นะคะ ในการทำอาหารต่างๆ อย่างเช่นข้าวผัดใส่ลงไปให้เด็กๆได้รับประทานนะคะ หอมหัวใหญ่ภาษาอังกฤษก็คือ onion อีกครั้งค่ะ onion เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักชนิดต่อไปกันเลย โอ้โห ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ เด็กๆคนไหนตอบได้บ้างเอ่ยว่าเรียกว่าอะไร บรอกโคลีนั่นเองค่ะ บรอกโคลีก็จะนิยมนำมาผัดผักนะคะ ใส่กับเนื้อสัตว์ค่ะ บรอกโคลีภาษาอังกฤษก็คือบรอกโคลีนั่นเองนะคะ ใครชอบทานบ้างเอ่ย โอ้โห เด็กๆชอบทานบรอกโคลีกันมากเลยใช่ไหมคะ เราไปดูผักชนิดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ที่ครูแพรจะเลือกวันนี้นั่นก็คือนี่เลย ใครรู้จักบ้างคะ มีลักษณะกลมๆ สีเขียวๆแบบนี้เขาเรียกว่ามะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะภาษาอังกฤษก็คือ eggplant อีกครั้งค่ะ eggplant เก่งมากๆเลย ต่อไปสีเขียวๆแบบนี้นะคะ มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ ใครตอบได้บ้างเอ่ยว่าเขาเรียกว่า มะนาวเก่งมากค่ะ มะนาวภาษาอังกฤษก็คือ lemon lemon เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วที่คุณครูแพรถืออยู่นี่เหมือนที่มีในเมืองผักเลยนะคะ เขาเรียกว่าหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งก็มีรสชาติกรอบอร่อยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า asparagus asparagus เยี่ยมเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งเลือกซื้อผักกันมาแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าคุณครูแพรเลือกซื้อผักอะไรบ้างเอ่ยที่อยู่ในคลิปที่คุณครูแพรพาเด็กๆไปชม มีผักอะไรบ้างคะ มีเห็ดเข็มทอง มีอะไรอีกคะ แครอทเก่งมากๆค่ะ แล้วก็มี มะระด้วย แล้วมีอะไรด้วยคะ พริกหวานนั่นเอง แล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ มะนาว เก่งมากๆค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ บรอกโคลีเก่งมากค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะเยี่ยมเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองค่ะ ปรบมือให้เด็กๆคนเก่งที่ความจำดีหน่อยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะว่าผักในวันนี้ที่ครูแพรพาเด็กๆไปชมและไปเลือกซื้อมีอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ
เรามาทบทวนผักที่เราได้เจอกันไปเมื่อสักครู่นี้ดีกว่าค่ะ ชนิดแรกเลยก็คือ แครอท แครอท แครอทนั่นเองค่ะ แครอทก็จะมีสีส้มนะคะเด็กๆ ผักชนิดต่อไป เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง Golden needle mushroom Golden needle mushroom สีสันสวยๆแบบนี้ก็คือพริกหวานนั่นเองค่ะ Sweet pepper อีกครั้งนะคะ Sweet pepper ผักชนิดต่อไปกันเลย Onion Onion หอมหัวใหญ่ เก่งมากๆค่ะ เราไปดูผักชนิดต่อไปกัน สีเขียวๆ รสชาติเปรี้ยวๆแบบนี้ คือมะนาวนั่นเองค่ะ Lemon อีกครั้งนะคะ Lemon มะนาวค่ะ ผักชนิดต่อไปที่เราไปเจอ นั่นก็คือ มะเขือเปราะ อีกครั้งนะคะ มะเขือเปราะ Eggplant Eggplant ผักชนิดต่อไปมีสีเขียวๆแบบนี้ นิยมนำไปผัดผักนั่นก็คือ Broccoli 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 นั่นเองค่ะ ผักชนิดต่อไปที่เราไปเจอมา แทงยาวๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือหน่อไม้ฝรั่ง อีกครั้งนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง Asparagus เก่งมากค่ะ ผิวขรุขระแบบนี้มีรสชาติขมนะคะ นั่นก็คือ มะระ Gourd Gourd เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
เรียนรู้ชื่อของผักแต่ละชนิดกันมาแล้ว เด็กๆคงจะจำกันได้บ้างนะคะ วันนี้ครูแพรมีงานง่ายๆที่จะมามอบหมายให้เด็กๆคนเก่งค่ะ ก็คือให้เด็กๆเปิดตู้เย็นที่บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วลองหาดูสิคะว่าเด็กๆเจอผักอะไรบ้างที่อยู่ในตู้เย็น อาจจะมี1ถึง2อย่างก็ได้นะคะ แล้วถ่ายคลิปสั้นๆ หรือถ่ายภาพมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆบอกชื่อผักที่อยู่ในตู้เย็นของที่บ้านเด็กๆได้หรือเปล่าเอ่ย ง่ายมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ กิจกรรมความรู้น่าสนใจยังไม่หมดค่ะ เราไปพบกับกิจกรรมต่อไปในกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลย
ค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแพรในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้เราเรียนกันไปในหน่วยผักใช่ไหมคะ ได้รู้จักผักมากมายหลากหลายชนิดเลย ครูแพรจะพาเด็กๆ มาวาดภาพ แครอทน้อยกันค่ะ เด็กๆเห็นตัวอย่างแครอทสีส้มๆ2อันหรือเปล่าเอ่ย อยากวาดหรือยังคะ ถ้าอยากวาดแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์ในการวาดภาพกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่จะต้องมีก็คือกระดาษสีขาวแบบครูแพรค่ะ แล้วก็ดินสอ ยางลบ แล้วก็สีต่างๆค่ะ ถ้าเริ่มแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ เด็กๆจะต้องจับดินสอ โดยใช้ข้างที่ถนัดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำส่วนโค้งๆของคุณแครอทกันค่ะ เริ่มจากหัวของแครอทนะคะ ลากมาโค้งๆเลยนะคะ โค้งแบบนี้เลย ฟึบ ได้แบบนี้หรือยังคะ ถ้าทำไม่ทันเด็กๆกดพักวิดีโอก่อนนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะเอาดินสอลากต่อไปเลยค่ะ แล้วก็โค้ง เป็นแบบนี้หรือยังคะ ถ้าได้แบบนี้แล้วเราก็จะเติมขีดให้กับคุณแครอทค่ะ นี่คือลวดลายของคุณแครอทก็คือทำเป็นเส้นตรงเลยนะคะ แบบนี้เลย จะทำกี่ขีดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำใบสีเขียวๆกัน วิธีการเราก็คือจะทำเส้นตรงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ชึบ 2 เส้น เสร็จแล้วเด็กๆสังเกตดูตัวอย่างนะคะ ใบของแครอทจะเป็นใบหยักๆนะคะ สีเขียว เราก็จะทำหยักๆต่อกันไปเลย ฟึบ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  ชึบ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  หยักๆเส้นโค้งแบบนี้ เสร็จแล้ว ถ้าได้แบบนี้แล้วเราก็มาทำ เส้นใบตรงกลางค่ะ แล้วเราก็ทำหยักๆขึ้นไปเหมือนตัวอย่างเลย ชึบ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  แล้วก็ทำเส้นใบตรงกลาง ได้แบบนี้ไหมคะ เสร็จแล้ว เราก็ทำโค้งๆหยักๆต่อไป ฟึบ ฟึบ แล้วก็ทำเส้นใบตรงกลาง เย้ ได้ออกมาเป็นแครอท1อันแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแครอทอีก1อันกันค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะทำแครอท2อันนะคะ ครูแพรจะเขียนเลข1เสาธงไว้ก่อน เด็กๆเขียนตามเลยนะคะ ต่อไปแครอทอันที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าทำไม่ทันเด็กๆกดหยุดวิดีโอก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มทำตามคุณครู เริ่มแรกก็โค้งเหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้เส้นโค้งแล้วเราก็จะมาทำให้มันเป็นรีรี เป็นเส้นรีรีนะคะของแครอทค่ะ ฟึบ อึ๊บ ได้หรือยังคะ เสร็จแล้วก็ทำลวดลายโดยทำเส้นตรงสั้นๆยาวๆตามใจของเด็กๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำใบโดยใช้เส้นโค้ง ชุบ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  ทำตามจินตนาการของตัวเองได้เลย ปึ๊บ เป็นแครอท อันที่2เลข2ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วก็ระบายสีผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ โดยการจับปากกาให้ถูกต้องในข้างที่ถนัด ทำไปอย่างใจเย็น เด็กๆก็จะได้ผลงานที่สวยด้วยความตั้งใจของตัวเองค่ะ อย่าลืมระบายสีแล้วมาส่งคุณครูให้ดูด้วยนะคะ
ไงกันบ้างคะเด็กๆ กับสาระความรู้ในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้กันเรื่องของชื่อของผักใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ไปสร้างสรรค์ผลงาน วาดภาพผักง่ายๆมาด้วย โอ้โห ใครทำได้สวยงามแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันนะคะ แล้วที่สำคัญเลย อย่าลืมตามล่าหาดวงดาวที่อยู่ในคลิปนี้เพื่อล่าสะสมแต้มกันด้วยนะคะ อย่าลืมเล่นเกมและทำใบงานง่ายๆ ใต้ลิงก์ YouTube ในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูแพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย